อย่างนั้นนะขอให้สหกรณ์ดีนะจงอยู่ อยู่อยู่ยงคงกระพันและก็รุ่งโรจน์ ไปตลอดตลอดไปนะให้ยิ่งใหญ่ตลอดไป
นะ ก็ชื่นชมในความสำเร็จ ถ้าถามว่าสหกรณ์แห่งนี้สำเร็จได้ก็เพราะว่ามีผู้จัดการที่มีหัวก้าวหน้าทันสมัยทันโลกทันเหตุการณ์มีวิสัยทัศน์ และสหกรณ์หนองนางจะเป็นต้นแบบของสหกรณ์ของเพชรบุรีซึ่งมีธุรกิจครบวงจรแล้วก็อยากให้สหกรณ์ในเพชรบุรีได้ได้เอาสหกรณ์หนองขนาง เครดิตหนองขนางเป็นต้นแบบในการพัฒนาให้ ให้ไปสู่เป้าหมาย ให้เป็นสถาบันเงินและสวัสดิการชุมชนที่บริการสมาชิกได้ครบวงจร
ในโอกาสที่สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนหนองขนางจำกัด มีอายุครบ สามสิบ ปี ในปีนี้ ในความรู้สึกผมเองก็ดีใจ ที่ได้เห็นองค์กรนี้ได้เติบโตก้าวหน้า และเป็นที่ยอมรับ ของสังคม ก็หวังว่า สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนหนองขนางจำกัด จะยึดมั่น ในหลักการอุดมการณ์ ของเครดิตยูเนี่ยน ตลอดไปเพื่อประโยชน์ของสมาชิกทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับสหกรณ์แห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งเป็นสหกรณ์ที่มีความมั่นคงนะครับแล้วก็บริการหลากหลายทางด้าน สมาชิกที่จำนวนมากนะครับการสวัสดิการต่างๆนะครับที่มีจำนวนมากมาย ที่ท่านจะได้พบกับสหกรณ์ที่ก่อตั้งขึ้นมาประมาณเกือบสามสิบปีนะครับที่ตั้งอยู่ในชุมชนแห่งนี้นะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆท่านผู้ชมอยากจะรู้ติดตามเชิญเข้าไปพบกับผมในสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนหนองขานางณ ที่อยู่ด้านหลังผมแห่งนี้ได้เลยครับ ครับและตอนนี้ก็เข้ามาพบกับผู้จัดการสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนหนองขานางอยากให้ท่านผู้จัดการนะครับแนะนำตัวนะครับแล้วก็บอกวิธีการนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรให้กับ บริหารกับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการหนองขานางเป็นจำนวนมากและมีเครื่องมือในการจัดการอย่างไรบ้างครับ
คือในส่วนของ การดูแลนะคะสมาชิกของเราที่มาใช้บริการของสหกรณ์ในแต่ละวันนะคะ สหกรณ์ของเราเองเนี่ยเราก็มีการนำระบบนะคะ คอมพิวเตอร์นะคะซึ่งระบบการใช้งานเนี่ยก็เป็นระบบของอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันซึ่งสหกรณ์ของเราเป็นผู้ เขียนนะคะขึ้นใช้เองเพื่อรองรับการบริหารงานของสหกรณ์ของเราอะค่ะนอกจากนี้นะคะในเรื่องของโปรแกรมการใช้งานของเราเนี่ยเรายังสามารถที่จะนำโปรแกรมนี้นะคะ ไปใช้บริการ ให้บริการกับสมาชิกเนี่ยนอกพื้นที่ได้ด้วย นะคะบริการนอกพื้นที่ยังไงก็คือมีรถโมบายนะคะการบริการนอกพื้นที่ก็จะเหมือนกับการให้บริการอยู่ในพื้นที่ของสหกรณ์เดือนหนึ่งก็ออกไปประมาณสิบวันที่ออกให้บริการด้านนอกนอกจากนี้ก็ยังมีการไปรับบริการเงินฝากพึ่งน้อยนะคะจากเด็กๆตามโรงเรียนต่างๆอีกเดือนละหนึ่งครั้งก็ประมาณสิบสามโรงเรียนแล้วก็หนึ่งศูนย์เด็กเล็กนะคะซึ่งตัวสมาชิกเองที่อยู่ใกล้บริเวณโรงเรียนก็สามารถไปใช้บริการตรงนั้นได้เหมือนกันค่ะ
นอกจากนั้นนะครับทางสหกรณ์ยังมีการ ใช้บริการรับเงินฝากอะไรประเภทต่างๆมีอะไรบ้างไหมครับ
อ๋อ เราก็จะมีการ ให้บริการเงินฝากนะคะกับสมาชิกเนี่ยก็ประมาณ เก้าประเภทด้วยกันนะคะส่วนในเรื่องของเงินกู้ก็จะมีสิบห้าประเภทนะคะที่เราให้บริการอันนี้ไม่รวมในเรื่องของ โครงการในเรื่องของสวัสดิการต่างๆที่เราให้ความช่วยเหลือสมาชิกนะคะก็จะมีอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ตั้งครรภ์ก็คือเราเรียกว่าสวัสดิการอุ้มบุญ
ครับ
นะคะพอเกิดมาก็จะเป็นรับขวัญบุตรโตขึ้นก็จะเป็นทุนการศึกษานะคะแล้วก็มีอุปสมบท
ครับ ครับ ครับ
มีมงคลสมรสมีขึ้นบ้านใหม่
ครับ ครับ
นะคะมี ผู้ประสบภัยนะคะมีค่ารักษาพยาบาลมีสวัสดิการดูแลผู้สูงอายุนะคะ
ครับ ครับ ครับ
มีสวัสดิการดูแลผู้ทุพพลภาพมีสวัสดิการดูแลเมื่อสมาชิกเสียชีวิตก็คือสงเคราะห์ศพแล้วก็มีสวัสดิการสมทบหุ้นแล้วก็ยกหนี้
ครับ
อันนี้คือสวัสดิการที่เรามีให้กับสมาชิกฟรีๆ
โอ้โห
ค่ะ
ครับเอ๊ะแล้วอย่างสินเชื่อล่ะครับท่านผู้จัดการมีสินเชื่ออะไร
ที่โดดเด่นก็คือที่อยากที่อยากจะ เผยแพร่นะคะก็คือในเรื่องของ ตามวิสัยทัศน์ของสหกรณ์นะคะว่าเราจะเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็ดูแลคุณภาพชีวิตของของสมาชิกเพราะนั้นสินเชื่อถ้าสมาชิกนะคะมา กู้เงินเพื่อที่จะทำนานะคะก็สามารถที่จะมารับพันธุ์ข้าวจากสหกรณ์ได้แต่ถ้าสมาชิกเนี่ย ใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ในการทำนาเนี่ยนะคะ สหกรณ์ก็จะไม่คิดดอกเบี้ย
ผมอยากจะชักสนใจสหกรณ์แห่งนี้แล้วครับไม่ทราบว่าท่านผู้จัดการ มีการรับสมาชิกเข้ามาอย่างไรบ้างครับ
ผู้ที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกของสหกรณ์เนี่ยก็จะต้องไปขอใบรับรองจาก กลุ่มต้นสังกัดที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นๆค่ะแล้วก็ถึงได้ใบรับรองแล้วถึงจะมาสมัครเป็นสมาชิกที่สำนักงานสหกรณ์หรือตามกลุ่มที่เราออกบริการตามจุดบริการต่างๆของเรา
ครับเอ๊ะผู้จัดการครับจากที่ผมดูผลประกอบการมาไม่ทราบว่าท่านมีหลักการบริหารอย่างไรทำให้สหกรณ์มีผลกำไรจากปีที่ผ่านมา มากพอสมควรครับ
ก็คือในส่วนของสหกรณ์เราเองเนี่ยเราก็มีนโยบายในเรื่องของการปล่อยเงินกู้ซึ่งเราก็ปล่อยทุกวันนะคะสำหรับลูกหนี้ชั้นดีของสหกรณ์เรามีการจัดชั้นลูกหนี้ค่ะแล้วก็ ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะเราจะเน้นในเรื่องของการ บริหารงานที่เรียกว่าต้นทุน นะคะต้นทุนหาทุนที่มีต้นทุนให้น้อยที่สุดเพราะนั้นเวลาสหกรณ์ได้กำไรแต่ละปีเนี่ยสิ่งที่เป็นนโยบายของคณะกรรมการเลยก็คือเงินสำรองไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรที่ได้นอกจากทำลักษณะนี้แล้วเนี่ยนะคะเรายังสามารถลดดอกเบี้ยเงินกู้ใครที่เป็นลูกหนี้ชั้นหนึ่งชั้นดีของสหกรณ์อยู่แล้วเนี่ยนะคะอัตราดอกเบี้ยก็ต่ำอยู่แล้วเนี่ย นะคะถ้าเข้าร่วมธุรกิจต่างๆของสหกรณ์นะคะให้ความร่วมมือดีๆกับสหกรณ์เนี่ยเราก็สามารถที่จะลดดอกเบี้ยเงินกู้ได้ทุกสองปีติดต่อกันก็คือปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเราจะเน้นไปที่การ รับฝากเงินจาก สมาชิกเป็นหลักเพราะว่าการรับฝากเงินจากสมาชิกเนี่ย มันเรียกว่าต้นทุนมันต่ำกว่าการที่เราไปกู้เงินจากภายนอกมาบริหารค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วเป็นไงบ้างครับ น่ามาเป็นสมาชิกหนองขนางที่นี่กันแล้วใช่ไหมครับ กับผมก็ขอขอบคุณผู้จัดการนะครับที่ทำให้พวกผมได้รู้จักกับสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนหนองขนางมากขึ้นขอขอบคุณครับ
ถ้าเราเดือดร้อนเราก็มาฉุกเฉินเราก็ได้ไปเลยพันนี้ค่ะแบบ ถ้าเราเป็นลูกหนี้ที่ดีนะคะเขาก็สวัสดิการอะไรถ้าเราจะกู้สวัสดิการเขาก็ให้รถเครื่องรถยนต์ได้ทั้งนั้นนะคะถ้าเขาให้นะคะถ้าเราเป็นลูกหนี้ที่ดีลูกหนี้ดีแบบ เขาให้เราดีเราก็ต้องส่งเขาดีอะค่ะ <laughs> ยังต้องใช้บริการกันอีกเยอะเลยค่ะ
ก็สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนหนองขนางนี่สิ ดีดีดีเนี่ยเป็นสหกรณ์เนี่ยก็ดีมากๆเลยก็ช่วยเหลือดี เวลาเราไม่ขัดข้องเราก็ช่วยเหลือดี
ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาใน สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนหนองขานางนะครับก็เราได้ถ้ามาพบกับท่านประธานสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนหนองขานางนะครับที่ท่านมีหลักในการบริหารงานสหกรณ์เป็นอย่างไรนะครับขอเชิญท่าน รับฟังจากท่านประธานได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมผู้ใหญ่ผู้ชงทับน้อย ประธานดำเนินการเครดิตยูเนี่ยนหนองขนางของเรานะครับผมบริหารงานด้วย จิตนารมณ์และคุณธรรม ของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนหนองขนางเป็นหลัก เพราะสหกรณ์ของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนหนองขนางนั้นเป็นของเราทุกคนของสมาชิกครับ
จากที่ผ่านมานะครับท่านประธาน มีแผนบริหารงานสหกรณ์อย่างไรให้สหกรณ์หนองขนางเนี่ยมีความเจริญมั่นคงตลอดด้วยดีที่ผ่านมาครับ
แผนดำเนินการของผมก็คือหนึ่งต้องจัดแผนกลยุทธ์ นะครับและฝ่าย กรรมการทุกท่าน ต้องมีการอบรมและฝ่ายจัดการก็ต้องไปอบรมตาม โครงการนั้นๆที่เราได้มอบหมายไปนะครับ
พอท่านประธานที่จะ ยกตัวอย่าง รางวัลที่จะมานำเสนอให้กับทางผู้ชมได้รับทราบมี รางวัลอะไรบ้างครับ
รางวัลที่เราได้รับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่มีดังนี้ครับ หนึ่ง รางวัลโครงการพัฒนาคุณภาพบริหารจัดการสหกรณ์หมวดที่สี่การจัดการทางด้านวิชาการสารสนเทศ สอง รางวัลโครงการสร้างและส่งเสริมธรรมาภิบาลในสหกรณ์ สาม รางวัลสหกรณ์คุณค่าดีเด่นแห่งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ สุดท้ายนี้ผมในฐานะประธานดำเนินการ กราบขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้ความร่วมมือร่วมใจ ในงานที่เราได้รับรางวัลมามากมาย อย่างปีนี้เพราะได้แรงใจจากท่านสมาชิกทุกท่าน ให้ความร่วมมือร่วมใจเป็นอย่างดีและได้รางวัลมามากมายสุดท้ายนี้ผม กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ